ถ้าโลกคือห้องเรียนใบใหญ่ แล้วทำไมจะไม่ออกเดินทาง
ชีวิตไม่ใช่แค่ต้องทันสมัย แต่ต้องล้ำสมัย
ที่คุณเห็นว่าเป็นเรื่องจริง ฉันอาจกำลังแสดงอยู่ก็ได้
คุณว่าศิลปะและความงามเป็นเรื่องเล็กงั้นเหรอ
เสน่ห์ของผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่ความลับ แต่คือความรู้
ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิ์
ใครว่าผู้หญิงจะต้องพูดแต่เรื่องผู้หญิง
สาระและบันเทิงเติมคาเฟอีนให้กับชีวิตในแบบคุณ พบกับ Divas Cafe ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี